สวัสดีค่ะ วันนี้นุชอยู่ที่ โตโยต้าชัวร์กรุงไทย สาขากาญจนาภิเษกนะคะ สำนักงานใหญ่ ที่นี่จะมีรถเยอะเลยค่ะ วันนี้คลิปแรกนะคะ นุชจะเสนอเป็นรถกระบะแล้วกันค่ะ เอ๊ะ บางคนถามว่า โตโยต้าชัวร์ทำไมมีแบรนด์อื่นด้วย ขอย้ำว่าของเราเป็นโชว์รูมใหญ่นะคะ เราจะมีรถยนต์เกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจไงก็ทักมาถามได้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้เรามาพบกับคันแรกเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ ตัวปี สิบเจ็ด ตัวใหม่เลย เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ ตัว S สิบตู้นะคะ สีขาว โปรตอนนี้คือฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ นี่เรามาเจอภายในเลยค่ะ สวยกิ๊บ นี่ค่ะ ตัวนี้จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เจอสี่ประตูปุ๊บ เรามาเจอตอนเดียวมั่งค่ะ นี่ อีซูซุตอนเดียวนะคะ ใช้งานได้เลยเป็นตัว S เกียร์ธรรมดาเหมือนกัน ตอนนี้จัดโปรเหมือนกันนะคะ ก็คือฟรีดาวน์ได้เลย อ่ากระบะทุกตัวนะคะ ใช้เงิน หนึ่งพัน บาทออกรถได้เลยนะคะ แล้วก็ จองแล้วรับรถสิ้นเดือนนี้ค่ะ รับไปเลยค่ะฟรีสองเดือน สนใจทักมานะคะ ตัวนี้สี่ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นตอนเดียว ต่อไปเราข้ามไปดูเป็นแคปมั่งค่ะ นี่ ตัวนี้เป็นแคปนะคะ เหมือนกันเลยก็คือฟรีดาวน์ หนึ่งพัน ออกรถนะคะ ตัวนี้เป็นปี สิบสอง นะคะ อีซูซุนะคะ ตัวนี้ปึ๊บมาข้ามมาอีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดห้า ปี สิบสาม ค่ะ เป็นแคปเปิดได้ ตัว S นะคะ อันนี้จะมีสองสีนะคะ มีสีบรอนซ์เงิน แล้วก็มีสีขาว ตอนนี้ อีซูซุทุกรุ่นนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ออกรถ หนึ่งพัน บาทค่ะ ฟรีสองเดือนนะคะ ถ้าตัวเป็นตัว Highlander มีค่ะ ยกสูงก็มีค่ะ นี่ค่ะ มีปี สิบสอง ปี สิบสาม เห็นไหมคะ คือถ้าลูกค้าจะเลือก ปีนี้ราคาถูกหน่อย ตัวนี้ราคาสูงหน่อย หรืออยากได้ตัวใหม่ๆ ปี สิบหก สิบเจ็ด เลยก็มีนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ดูนะคะ ในอันนี้ปี สิบสาม ค่ะ ก็สวยเลย เรามีให้ดูหลายตัวมากค่ะ เนี่ยในสต็อกมีตอนนี้คือถ้าเป็น Isuzu เป็นตัวกระบะทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคปหรือว่าสี่ประตู มีในสต็อกตอนนี้เฉพาะ Isuzu ประมาณเกือบ ห้าสิบ คันนะคะ นะ ลูกค้าท่านใดสนใจ อ่า สอบถามมาได้นะคะ ทักมาหรือ inbox มาก็ได้ค่ะ สอบถามราคา สอบถามว่าโปรโมชั่นตรงนี้ใช้เงินเท่าไหร่ อ่ะ นุชบอกแล้วเนาะ ใช้เงินเท่าไหร่ออกรถ ผ่อนเท่าไหร่ยังไงแต่ละตัว ก็สอบถามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนุชตอบได้นะคะ โอเค งั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝาก D-Max Isuzu ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี่ประตู เป็นแคป หรือว่าเป็นตอนเดียวใช้งานได้เลย หรือจะเป็นตู้ก็มีนะคะ น่ะ เห็นแวบๆอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวพาไปดูค่ะ จะมีสองแบบนะคะ ถ้าเป็น Isuzu ก็คือเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว S อ่า ตู้จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้นะคะ ไม่มีติดแอร์นะคะ ตัวนี้จะสูงเมตรแปดสิบนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ สูงเมตรห้าสิบ เสมอเก๋งเลยนะคะ ลูกค้าสนใจแบบไหนยังไงสอบถามมาได้นะคะ นุชยินดีตอบทุกคำถาม หรือว่าปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ เอ้ย ติดแบล็คลิสต์ออกได้ไหม นู่นนี่นั่นยังไง สอบถามมาได้นะคะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ